ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ในช่อง Chinvigo ครับวันนี้ครับมีไอเทมมาใหม่ ที่ขายเป็นแค่ในราคา 40 Robux เท่านั้นนะครับนี่ 40 Robux นะ ซึ่งเราจะลองใช้นะว่าเราสามารถใช้ได้ไหม เพราะว่าผมลองกด try on แล้วรู้สึกว่ามันรอนานมากๆเลยเนี่ยอ่ะนี่อ่ะเหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ด้วยเนาะ เอฟเฟกต์ที่อยู่ภายในตัวของโคมไฟอ่ะ ซึ่งมันจะมีเวลาจำกัดอยู่นะ ก็คือ เนี่ยภายใน ต้องรับก่อนวันที่ 22 เมษายนนี้นั่นเอง ก็เดือนหน้านั่นเองเนาะ เนี่ยก็คือแบบจะมี แบบเป็นโคมไฟที่อยู่ติดภายในห้อง เนี่ยมี promo เอ็น ตอนแรกเหมือนผมเห็นเป็นอะไรนะ เป็น promo code อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงอะง่ายๆเลยก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยเนาะของโคมไฟอันเนี้ยขายอยู่ราคาเพียงแค่ 40 Robux เท่านั้นนะตอนนี้ นะครับ จะเป็นส่วนของ hat หมดอายุ ก็คือหมดนั่นแหละวันที่ 22 เมษายนนี้นั่นเองครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ